กลับมาระเบิดความมันสะใจในช่วงสำคัญและเป็นช่วงที่ทุกท่านนะครับทั่วประเทศรอคอยอยู่นะครับวันนี้มวยสี่คู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าครบทุกรสชาติครับวันนี้
อาวุธวันนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นนี่ครบเกือบจะครบอาวุธ muaythai เลยนะครับพี่จูน
ขาดอย่างเดียววันนี้ฮะวันนี้ไม่มีกองเลือดให้ผมเห็นแต่วันนี้สิ่งที่เห็นเพิ่มเติมคืออะไรทราบไหมฮะวันนี้มีปลาอยู่บนเวทีด้วย
โปเกมอนใช่ไหมครับพี่จูน
เอาละครับวันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับที่ติดตามรับชมรายการเรามาโดยตลอดนะครับวันนี้แฟนมวยที่ Max Muay Thai Stadium pattaya พันเศษนะครับแล้วยังมีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามทางช่องแปดนะครับอีกหลายล้านคนนะครับที่เป็นสักขีพยานร่วมกันท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่คู่เอกของรายการเพื่อชิงเข็มขัด champion
And now the time that you all waiting for, the final match of sixty-six kilogram tournament championship. และในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ เราจะได้ทราบกันว่า ใครจะเป็น champion คนที่ ห้าสิบสี่ ครับ ไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ
สองคนนั้นเขาพร้อมแล้วนะครับอยู่หลังเวทีแล้วนะครับชิงกันในพิกัดน้ำหนักรุ่นหกสิบหกกิโลกรัมนักชกมุมน้ำเงินครับในวัยยี่สิบสามปีคนนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นฉายานักรบเมืองหมอแคนกล้าขุนศึกชุมแพทัวร์
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นหน่อยครับ Ladies and gentlemen, a final match now, and here is your fighters fighting out of the blue corner, representing ขอนแก่น the warrior from the Morkan City. Let's hear it for กล้าขุนศึก ชุมแพทัวร์
จับตาดูให้ดีนะครับคู่นี้ห้ามกระพริบตานะครับและคู่ชิงแชมป์ของเขานักชกมุมแดงในวัยสิบเจ็ดปีอายุน้อยกว่านะครับจากจังหวัดสุโขทัยฉายายอดมวยสุโขทัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับส่งเสียงดังๆต้อนรับคมพยัคฆ์พุ่มพันธุ์ม่วง
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นจากสุโขทัยหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the red corner, representing Sukhothai, the great boxer from Sukhothai City. Let's hear it for คมพยัคฆ์พุ่มพันธุ์ม่วง
นี่คือคู่ชิงแชมป์นะครับไปที่พี่อ้นสมิลาเลยครับ
เอาละครับเวลาที่ทุกคนรอคอยนั้นเดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศ the Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ฝ่ายแดงนั้นคมพยัคฆ์พุ่มพันธุ์ม่วงครับลูกศิษย์ของพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับจากสุโขทัยเจอกับกล้าขุนศึกชุมแพทัวร์จากขอนแก่นครับ
เอาละครับมุมแดงครับคมพยัคฆ์วัยสิบเจ็ดปีจากอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยกับทางด้านจอมฝีมือจากอำเภอชุมแพครับกล้าขุนศึกชุมแพทัวร์จากขอนแก่นวัยยี่สิบสามปีครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับ คมพยัคฆ์พุ่มพันธุ์ม่วงนั้นก็คือเสี่ยโชตินะครับ เสี่ยโชติพุ่มพันธุ์ม่วงหนึ่งในทีมงานของพันตำรวจเอกสุภทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ กรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที
รูปร่างดีเหลือเกินครับทางด้านคมพยัคฆ์ วันนี้โคจรต้องมาเจอกับทางด้านกล้าขุนศึกในนัดชิงครับจอมฝีมือสายตาดีเดี๋ยวดูครับ
ทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับคมพยัคฆ์ไม่หนีเลยครับรอบชิง ปักหลักแลกกันกลางเวทีเลยครับ
แล้วรอบรองชนะเลิศนี่คมพยัคฆ์ชกมา เอาชนะน็อกไปได้ในยกสุดท้ายนะครับคว้ารางวัลไฟเตอร์มา ห้าพัน บาท ส่วนทางด้านกล้าขุนศึกนี่ชนะสามยกชนะคะแนนครับโอ้โหเจอหมัดแล้วก็แข้งซ้ายครับ
โอ้ หมัดขวาเย็บทำลายจังหวะกล้าขุนศึกเลยครับทางฝั่งของคมพยัคฆ์อาศัยความยาวความใหญ่แล้วก็มีถีบสลับ
ยังโยกหาจังหวะอยู่ครับ หมัดแย็บนี่กวนใจเหลือเกินครับ
หมัดยับหน้านี่ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ
ขวากับซ้ายด้วยครับ โอ้ยเสียบจิ้มไปที่หน้าท้อง กล้าขุนศึกขยับวางแข้งขวา โดนแล้วพยายามจะหาช่องศพช่องคืนครับ
โอ้เก่งเนื้อมาจากสุโขทัยแล้วครับหมัดซ้ายของ คมพยัคฆ์
เอาครับ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้พี่ใหม่ชนะได้สวยงามครับ
ได้รับอัดฉีดจากท่านพันตำรวจเอกพุ่มพันธุ์ม่วงสุทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับจำนวนหนึ่งกำปั้นทีเดียว
โอ้โห
ทำให้เด็กนั้นมีกำลังใจ
โอ้โหครับนี่ครับนักมวยครับ มีอัดฉีดซะด้วยเดี๋ยวดูครับผมคมพยัคฆ์ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่นี่มีเงินรางวัลตุนไปอยู่ในกระเป๋าได้คนละ สามหมื่น บาทแล้วนะครับ
วางซ้ายแล้วโอ้นี่ครับเจอเหลี่ยมของกล้าขุนศึกเลยครับ
โอ้โหตอนนี้กล้าขุนศึกเดินเจอแข้งเข้าล่องแข้งซ้ายของทางด้านคมพยัคฆ์แต่ตัวเองนี่ปิดเอาคืนได้ครับ
เอาละครับดับเครื่องชนแล้วครับกล้าขุนศึก
โอ้ตัดกำลังด้วยลูกหักลูกเทแบบนี้ครับ
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ the Champion มวยไทยตัดเชือกโอ้ใครจะอึดใครจะทนใครจะแรงใครจะแกร่งกว่ากันครับ
ดีแล้วครับตอนนี้ก็เจ ศอกขวาสั้นๆครับล็อกใน เกี่ยวเททิ้งไปได้อีกแล้วครับ
อ่าล้มอย่างนี้แม้ว่าจะไม่ได้คะแนนแต่โอ้โหล้มบ่อยๆนี่ มันทำให้จุกทำให้เสียดนะครับทำให้หมดแรงได้ครับ
ล็อกในบิดมาบ้างแล้วก็ตีด้วยขวา เอาคืนครับ วางแข้งขวายัดเข้ามา
พยายามจะเสียบแต่เจอนี่ครับสอดล่างลัดล่างแล้วก็เททิ้งเลยครับกล้าขุนศึก
เอาครับงานเข้าแล้วครับ
อือหือ
คมพยัคฆ์ โอ้โหโดนหักเททิ้งไปสองสามทีครับ เปลืองแรงครับ โอ้ กล้าขุนศึกกวักมือเรียกเลยครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ พันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้ต้องลงมาบัญชาการด้วยตัวเองครับ
อ่า
โอ้โหเครียดครับนี่ครับ
อือหือ
ใน ด้านล่างครับ
พอเกมยกแรกนั้นต้องบอกว่าทางฝั่งของกล้าขุนศึกนั้นแก้เกมมาดีครับ
โอ้ดูครับหมัดมาแล้วแข้งซ้ายพยายามเตะไปที่ต้นขาครับ
คือแกติดตัวเลยนะครับดูครับ ช่วงต้นๆนั้นจับทางไม่ถูกครับเจอคมพยัคฆ์นั้นใช้หมัดขวากระแทกยับแล้วก็ทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ
แต่หลังจากนั้นต้องบอกว่า ทางด้านกล้าขุนศึกนี่เอาคืนด้วยวงในครับและลูกหักเททิ้งตัดแรงตัดกำลังครับ
อือหือก็คือไม่ได้เอาคะแนนแต่เอาพละกำลัง
เพราะว่า
แล้วก็เบียดให้คู่ต่อสู้นั้นหมดแรงไปในช่วงปลาย
แน่นอนครับเพราะว่ายังชก อีกสองยก
อ้าวว่ากันต่อครับยกที่สองดูกับแผนของกล้าขุนศึกจะดีหรือเปล่าครับอ่า
โอ้โหตอนนี้พุ่มกับสุภทัศน์นะเครียดครับยืนลุ้นอยู่ข้างเวที แทงซ้ายจับในได้ล็อกมากดมาเสียบ
อ่าคมพยัคฆ์ก็ไม่หนีแล้วครับ
จบยกแรกแล้วครับวางแข้งซ้ายยัดมาพยายามจะพยายามจะตัดล่าง
อุ้ย
โอ้โหเหลี่ยมตัวแกดีเหลือเกินจัดจ้านเหลือเกินครับ ทางด้านกล้าขุนศึก
ตอนนี้คมพยัคฆ์พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับนี่โอ้หลวมแล้วเจอเลยครับซ้ายแต่กล้าขุนศึกล็อกใน
แยกออกมา จังหวะครับโอ้โหเหวี่ยงหมัดหลุดเจอหมัดขวาแล้วจับในล็อกตี โอ้โหตีเข้าไปสองดอกซ้อนครับ จังหวะครับ การศึกต้องลงทุนครับเพราะว่ารูปร่างเสียเปรียบ แทงแล้วคาเอาไว้
พยายามจะขวางหน้าครับพยายามจะแก้ด้วยลูกขวางหน้าครับทางฝั่งของคมพยัคฆ์คมพยัคฆ์นี่ครับดักแล้วแทงโอ้แล้วเจอเหลี่ยมของกล้าขุนศึกเลยครับ
โอ้โหมามาแล้วครับตอนนี้ ความมั่นอกมั่นใจ วางแข้งซ้าย
อ้าว พอเตะซ้ายปั๊บกล้าขุนศึกแกถึงตัวเลยครับ
เตะได้ทีเดียวเท่านั้นครับ นี่ครับวางแข้งขวาคืนไปบ้าง
โอ้ มาแล้วครับดับเครื่องชนแล้วครับทางฝั่งของคมพยัคฆ์ ขืนอยู่วงนอกนี่ไม่เป็นผลดีแต่โอ้ยพอเจอวงในนี่กล้าขุนศึกแกบิดเหลี่ยมเลยครับ
มันอกมั่นใจครับ พยายามจะบวกด้วยศอกล็อกในเหวี่ยงมา ตัวเองเหวี่ยงเขาได้แต่ตีไม่ได้ครับ ผมพยัคฆ์
อ่า ครับโอ้เจอแข้งขวา แล้วพยายามจะขวางหน้าแต่กล้าขุนศึกกดลงมาตี
จะปัดล่างทำลายจังหวะครับ กล้าขุนศึกขยับเดินลุยเดินแดกดักแทงด้วยซ้ายเกี่ยวมาโอ้โห
โอ้แกเก๋าจริงๆครับกล้าขุนศึก
คือจังหวะเกี่ยวขาทำลายเกมทำลายจังหวะครับ โอ้โห ลูกจุกจิกนี่มาเต็มกระบุงครับ
อืม
เอาละครับ ได้มาหนึ่งดอกครับ
เข้ามาโอ้แล้วจ้าเสียเหลี่ยมไปบ้างครับ อ่า ว่ากันต่อ ขึ้นมาโอ้แล้วมีลูกถีบเบรกไว้ขยับมาถีบอีกโอ้ กล้าขุนศึกเอ้าอ่า
อ่า อ้าวโดนทีไปสองดอกซ้อนๆนี่จุกหรือเปล่าครับ จุกจะเสียบหรือไม่ปิด ล้มลงไปทั้งคู่
อ้าว
หมดยกครับ กลับมาติดตามกันต่อครับ ผู้ชิงชนะเลิศในพิกัดหกสิบหกกิโลกรัมครับ มาถึง ต้องบอกว่ายกสุดท้ายยกตัดสินแล้วครับแต่หากเสมอกัน
อ่า ก็ต้องต่อ
ผลรวมสาม สามยกที่ผ่านมาเสมอกันต้องต่อซัดเดนเดสอีกหนึ่งยกครับ
อ่า ครับเพื่อหาตัวผู้ชนะที่แท้จริงนะครับ อ่าพอสองยกที่ผ่านมาต้องต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกิน
โอ้โหดูจังหวะเหลี่ยมตัวของทางด้านกล้าขุนศึกครับ
อ่า
อ่านี่ครับแล้วปลายยกกันมาถีบสองดอกซ้อนๆยัดเข้าไปที่บริเวณหน้าท้องเนี่ย
อืม
ถึงกับ
อ่า
ยืนนิ่งยืนแข็งเหมือนกันครับกล้าขุนศึก
เอาครับ ยกที่สาม สามนาทีที่เหลือครับจะเป็นสามนาทีที่ใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะหรือว่าจะเสมอถ้าเสมอเรามีซัดเดนเดสในยกที่สี่ครับอ้าวว่ากันต่อครับ
ทั้งคู่เนี่ยพยายามจะจบให้ได้ในยกนี้เลยครับ
โอ้เอาอีกแล้วครับกล้าขุนศึกล็อกในล็อกในโอ้แล้วเปิดโอ้แล้วนี่ครับ ผลักออกระหว่างแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัด วงใน
ดูครับโอ้โหเด้งตีเหน็บเอาไป
มา
คล้องในล็อกครับ และเทอีกแล้วครับ โอ้โหเหนื่อยครับกรรมการ รวมถึงน้ำเงินทั้งคู่ครับ
โอ้เจอศอกแม่วิ่งมาเจอศอกแล้วนี่ครับหกตี
บอกว่ายังไม่แตกครับ
อ้าวแตกแล้วครับ
เอาแตกแล้วครับ
โอ้ยวิ่งมาชนศอกบอกเมื่อกี้อ่าแล้วเจอหมัดแล้วเสียบขวา แล้วขวางหน้าไว้อ่า
โอ้โหเอาแล้วครับ ได้ใจครับทางด้านคมพยัคฆ์วางแข้งซ้ายกาขุนศึกจับในโอ้โห
จับในอย่างเดียวไม่ตีนี่ก็ไม่ได้คะแนนนะครับดูครับโอ้อย่ามาเกี่ยวแล้วมีหมัดเสริม โอ้แล้ว กดมาตี
โอ้คู่ขี้สูสีครับบริเวณ น่าจะปลายคิ้วขวาครับที่แตก
อ้าวแล้วหกตี
โอ้เอาครับเดินลุยต่อครับกล้าขุนศึกไม่มีผลจริงๆครับสำหรับแผลแตกของตัวเอง วางแข้งซ้ายเกี่ยวได้คืนด้วยหมัด
อ้าวแล้วนี่แล้วครับ
ลูกเกี่ยวลูกเทนี่ทำได้ดีทำได้ตลอดนะครับ
อ้าววางซ้าย ขยับ กล้าขุนศึกโยก
ขยับหาจังหวะครับแล้วคมพยัคฆ์ก็ไม่เดินครับ กล้าขุนศึกจับในแล้วเด้งตี โอ้คิดช้าทำช้าครับตอนนี้คมพยัคฆ์
โอ
วางโอ้โห้
ยเจอแข้งขวาแล้วนี่ครับยัดเข้าไป ยัดเข้าซ้ายเข้าไปจังหวะเสียหลักเสียเหลี่ยมครับแม่
กวักมือบอกให้เดินบ้างครับคมพยัคฆ์พยายามจะล็อกในอ่าแต่ตีไม่ได้ครับ โอ้ไอคิวเหลี่ยมตัวดีครับแย่ออกมาวางแข้งขวายัดเข้าไปจับในล็อกกดลงมาโอ้โหคมพยัคฆ์ตีไปก่อนครับ
อ่าดูครับความเก๋าของกล้าขุนศึก พยัคฆ์ขยับเบียด พยายามจะใช้เน้นที่ศอกครับแต่เจอเหลี่ยมของกล้าขุนศึกและลัดล่าง
โอ้ คมพยัคฆ์พยายามจะตีบ้างครับแต่เจอล็อกล่างนี่ไปไม่เป็นครับ วางแข้งซ้าย
อ้าววางซ้ายวางซ้ายแล้วเสียบขวา
โอ้ เอาเลยครับในช่วงปลายยกครับ นาทีสำคัญครับตอนนี้ โอ้ ครับหมดหมดยกครับ
ยก
โอ้โหต้องบอกว่า อ่าคู่ขี้สูสีครับแม่แล้วแตกซะด้วยครับสำหรับ กล้าขุนศึก โอ้ ดูครับบริเวณปลายคิ้วขวาครับ นี่ครับศอกขวาจังหวะนี้ครับ
แตกเลยได้เลือดเลยครับดูครับ
โชว์ครับโอ้ยประมาณ
โอ้โห
สองสาม เซนเลยครับความยาวของแผล นี่ครับแล้วก็
แล้วอืม
จังหวะเกี่ยวและเด้งตีแบบนี้ครับ โอ้ใครครับจะเป็นแชมป์คว้าเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทแล้วก็เข็มขัดแชมป์ไปลุ้นกันบนเวทีครับ
สู้กันสมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับคู่ชิง champion นะครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่าครบทุกรสชาติจริงๆครับแล้วก็แตกกันในคู่สุดท้ายด้วย
และมวยมันๆแบบนี้ครับก่อนจะไปลุ้นผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนดีกว่าว่า Fighter หรือ Super Fighter
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No Prize สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มีรางวัลนะครับ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับช่วงเวลาแห่งความระทึกใจมาถึงแล้วนะครับผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับ และผู้ที่ชนะนะครับครองเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกและเป็นแชมป์คนที่ห้าสิบสี่ของรายการ ได้แก่นักชกจากมุม มุมน้ำเงิน กล้าขุนศึก ชุมแพทัวร์
And the fifty-four champion Blue Corner กล้าขุนศึกชุมแพทัวร์ ลำดับนี้ครับขอเชิญคุณชาญชัยพึ่งเจียมรองนายสนาม max muaythai คุณชนะทิพย์อินอุดมรองนายสนามมวย max muaythai และคุณอาสุระต่อเจริญสุขประธานบริษัท max muaythai ขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับนักชกครับ และลำดับนี้ครับขอเชิญคุณชาญชัยพึ่งเจียมมอบเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้กับรองชนะเลิศของเราครับ และต่อไปครับขอเชิญคุณชนาทิพย์อินุดมมอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้ครับ
ช่วงสำคัญนะครับและเป็นวินาทีประวัติศาสตร์นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติสูงสุดจากประธานบริษัท max muaythai จำกัดประธานหนุ่มไฟแรงใจถึงคุณอาศิระต่อเจริญสุขขึ้นคาดเข็มขัดให้กับ champion กล้าขุนศึก ชุมแพทัวร์
วันที่เฝ้ารอ
วันนี้นี่ต้องบอกนะครับท่านผู้ชมครับ champion นั้นมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับนักรบเมืองขอนแก่นขอแสดงความยินดีด้วยครับ
และรายการมวยมันๆแบบนี้ครับสนับสนุนโดยชาเขียวอิชิตันปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max และรีไวท์ช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ท่านผู้ชมครับมวยมันๆต้องที่ช่องแปดนะครับดูช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดและรายการนี้นะครับเราพบกันทุกสัปดาห์ในวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีเพราะที่นี่หนักทุกหมัดเดือดทุกแม่ไม้เพื่อเข็มขัด champion วันนี้ผมและน้องแซมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ